Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับฟานFordจาก Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมารีวิวรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นรุ่น 4 ประตู XLT เกียร์ออโต้แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปดีๆ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Ford Fan Channel ให้ผมด้วยนะครับสำหรับรุ่นนะครับจะเป็นรุ่นฮิตของ Ford เลยขายดีมากๆ 4 ประตู XLT มาพร้อม 2 เกียร์เกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลสำหรับเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 92,000 บาท เกียร์แมนนวลราคา 857,000 บาท ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 แรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 385 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ 6 สปีด มาดูเลยว่าชุดนี้สีขาวคันนี้จะแต่งอะไรบ้างนะครับ รับชมกันเลยครับลูกค้าครับ เริ่มต้นจากตัวด้านบนจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น 60%รอบคัน ก็จะมีความส่องสว่างกันแสงได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับลูกค้าฟิล์มเซรามิกตัวนี้ ภายนอกมองเข้าไปด้านในจะมืดนะมองออกมาด้านนอกจะสว่างมาก ต่อมาถัดมาเป็นตัวสกู๊ปสกู๊ปตัวนี้จะเป็นทรงฟิตฟิตจะแตกต่างจากตัวสกู๊ปอื่นยังไงนะครับสังเกตได้ง่ายเลยครับลูกค้ามันจะคุมรอบตัวฝากระโปรงด้านบนเลยสกู๊ปทรงฟิตตัวนี้เราสามารถจะเลือกโลโก้นะม้ากับรูปแรดเลือกเป็นรูปแรดสีแดงนะครับโลโก้ตัวนี้เราสามารถจะเลือกรูปม้าหรือแรดและก็เลือกสีได้เลยตัวสกู๊ปจะมาพร้อมสีดำสลับขาวนะครับเพิ่มความหล่ออีกมิติหนึ่งให้กับตัวรถคันนี้เลยสีดำสีดำด้านสีขาวสีเดียวกับตัวรถลงมาด้านล่างนะครับลูกค้าจะเป็นกระจังหน้า กระจังหน้าตัวฮิตของเราเลยนะครับชุดนี้จะเป็นชุด F-150 Spider มาพร้อมกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูพร้อมไฟ 3 จุดสีขาว ด้านล่างจะเป็นตัวหนังสือ FORD สีแดงสลับดำโอ้คันนี้นี่แต่งสลับกับสีตัวรถได้หล่อมากเลยนะครับลูกค้า ถัดมาจะเป็นไฟ C ตัวนี้จะเป็นคอนเซปต์ของตัวชุด F-150 Spider เลยนะครับ ถ้าไม่มีไฟ C ตัวนี้ไม่ใช่ชุด F-150 Spider ที่ลูกค้า ขอให้ผมเปลี่ยนเป็นชุดไฟ Mustang ด้วยนะครับ ไฟ Mustang นะครับลูกค้า มันก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านในจะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เราเปลี่ยนหลอดด้านในเป็น Red Eye กับ Blue Eye สีฟ้ากับสีแดง ด้านข้างจะเป็นครีบ Mustang ตัวนี้จะเป็นครีบไฟเลี้ยวกรณีที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยว ก็จะเป็น 3 ขีดแบบนี้เลย ด้านล่างจะเป็นไฟ Daytime Running Light กรณีที่ลูกค้าเปิดไฟฉุกเฉินหรือเปิดไฟเลี้ยวมันจะเดินเส้นแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light เลย โอ้โห สุดๆ ไปเลย รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกให้เดิมๆจากโรงงานด้วยนะฮะ แล้วก็เราแถมเป็นตัวข้อไฟตัดหมอกเพิ่มความหรูหราให้กับชุดนี้ไปด้วยเลยนะครับลูกค้า ถัดมาตรงกลางจะเป็นตัวแข้งกันกระแทกของชุด F-150 Spider เนี่ยปกติแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีดำสีดำด้าน ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับสีบรอนซ์เงินนะฮะแต่ว่าท่านนี้ลูกค้าให้ผม ทำสีเพิ่มตัวนี้เป็นสีแดงดังนั้นก็จะเพิ่มความหล่ออีกมิติหนึ่งอีกแบบหนึ่งให้กับลูกค้าได้ด้วยเลยนะซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อของ F-150 Spider ลูกค้าสามารถจะเลือกได้เลยว่าเป็นซุ้มล้อหมุดหรือว่าซุ้มล้อไม่มีหมุดลูกค้าท่านนี้แกเลือกเป็นซุ้มล้อมีหมุด เราเดินให้เป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับ พร้อมยิงซิลิโคนกันน้ำให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตกแต่งที่โชว์รูมจากช่างมืออาชีพเลยนะครับลูกค้า สกู๊ปด้านข้างสกู๊ปด้านข้างจะโชว์เครื่องยนต์ 2.2 พร้อมเกียร์ 6 สปีดให้กับทางลูกค้า ตัวนี้เดิมๆจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ผมแถมเป็นให้เป็นตัวดำด้านครอบเข้าไปเลยนะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กกับยางตัวนี้ล้อแม็กหยดน้ำนะครับลูกค้าเป็นล้อแม็กยอดฮิตของ Ford เราเลยนะพร้อมยาง Monster AT3 26570 R16 เป็นขอบ 16 นะ Monster AT3 ตัวนี้เนี่ยเป็นยาง all terrain สามารถจะวิ่งในพื้นที่ราบนะราบถนนราบเรียบนะครับยางมาตอยลูกรัง สามารถจะวิ่งได้ทุกถนนได้เลยฉะนั้นจะตอบโจทย์การใช้งานให้กับทางลูกค้าได้ทุก รูปแบบเลย กระจกข้างจะเป็นสีดำเงา แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างตัวนี้ กระจกข้างดำเงาจะตัดกับตัวรถสีขาวให้ด้านบนจะเป็นกันสาด4ประตูกันสาดจะเป็นกันสาดแท้จากโรงงานเลย พร้อมตีตา Use for the New Ranger มาพร้อม rack หลังคา ทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ตัว rack หลังคาลูกค้าสามารถจะเลือกได้เลยว่าเป็นสีดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับ เรายาซิลิโคนกันน้ำเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานให้กับทางลูกค้าด้วยมือจับจะเป็นสีดำเงาเหมือนกันกับตัวกระจกข้าง แล้วก็เรามาพร้อมตัวเบ้ารอง เบ้ารองตัวนี้ก็จะกันรอยให้กับทางลูกค้า เบ้ารองจะเป็นสีดำด้านพร้อมตีตา Ranger สีแดงให้ด้วยเลยนะ คันนี้ ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์ Ranger Wildtrak ตัวหนังสือสีแดงตัวนี้เลยนะครับลูกค้า โอ้โหก็ หล่อมากนะครับคันนี้ก็ไม่แพ้ใครแน่นอน เราเพิ่มลูกเล่นด้านข้างให้เป็นตัวครอบตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านพร้อมตีตา Ranger ด้วย ถัดมาด้านบนจะเป็น roll bar ของ Outlander เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกข้อดีของ roll bar Outlander ตัวนี้ก่อนเลยว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแท้นะครับ ป้องกันสนิมนะครับ ลูกค้าก็เคลือบป้องกันสนิมมาให้อย่างดีเลย พร้อมตีตา Outlander ตัวหนังสือสีแดงให้ roll bar ของ Ford รุ่นนี้คิดก็จะมีของ Outlander แล้วก็ Hammer นะฮะสองรุ่นนี้เอาไปใช้งานจริงลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ พร้อมสติกเกอร์โคลนสีดำด้านสาดด้านหลังให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังตัวรถจะเป็นตัวครอบไฟท้ายดำด้านตัวนี้ก็คือจะเพิ่มความหล่อให้กับไฟท้ายเราด้วย มาพร้อมตัวกันชนเหล็ก ของ Outlander เช่นกันครับกันชนเหล็กตัวนี้ข้อดีของมันเลย มันจะโอบแก้มข้างให้เราด้วยกรณีที่เราชนด้านข้าง แล้วก็ตัวกันชนเองเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากมาพร้อมห่วงลาก 2 จุด สีแดงใช้งานจริงได้เลยนะครับ ลูกค้าห่วงลากตัวนี้นะแล้วก็มีไฟส่องท้ายให้ด้วย 2 จุดเป็นไฟ LED สว่างมากเลยนะครับ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนให้ 2 จุดด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวลากเรือชุดลากนะครับลูกค้า รุ่น XLT เดิมๆเรามีเซ็นเซอร์ให้ทาง 4 จุด เราย้ายเซ็นเซอร์จากเดิม 4 จุด เซ็นเซอร์เดิมเราย้ายมาให้ทางลูกค้าด้วยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เดิมไม่ได้ปรับแต่งอะไรใด ๆ เลยนะครับ ก็จะไปโชว์ด้านหน้าเหมือนเดิมที่จอทัชสกรีนด้านหน้านะครับในการใช้งานเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นอย่าลืมสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ จะมาหาผมที่ฟอร์ดพระประแดงก็ได้ หรือจะโทรเบอร์โทรผมจะเป็น 0894506813 ฟานFord จาก Ford ออโต้แกลเลอรี่พระประแดง ส่วนขั้นตอนการออกรถกับโปรโมชั่นของรุ่นนี้นั้น ก็จะมีทั้งตัวส่วนลดช่วยดาวน์ จะมีทั้งตัวดอกเบี้ย 0%พร้อมชุดแต่งงามๆให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ การออกรถก็ออกรถไม่ยากเลยนะครับ ลูกค้าแค่เลือกรุ่นรถที่ลูกค้าต้องการ เลือกโปรโมชั่นที่ลูกค้าต้องการ เสร็จแล้วเนี่ยทำการจองเข้าทางบริษัทเราโอนจองเข้าบริษัทออโต้แกลเลอรี่เท่านั้นนะครับ ลูกค้าห้ามโอนส่วนตัวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทางเราจะประสานไฟแนนซ์ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านท่านเลย เพราะฉะนั้นออกรถกับเราเนี่ยไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับ อย่าลืมเบอร์ด้านบนนะครับ ลูกค้าโทรหาผมได้เลย โปรโมชั่นลูกค้าโปรโมชั่นไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วเดี๋ยวพบกันว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวรุ่นอะไรนะเชิญรับชมกันต่อเลยนะครับลูกค้าอย่าลืมสุดท้ายเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับลูกค้าครับ สวัสดีครับ
In your face.